ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ป่าริมทางนะครับเป็นป่าโคกผมแวะมาดูว่าสมุนไพรที่ผมจะตามมาเก็บนะครับคือมาดูไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะพาน้องๆพนักงานมาเก็บอีกทีหนึ่งพอดีลูกค้าสั่งสูตรแชมพูแก้คันนะครับแชมพูแก้คันหนังศีรษะเอาแบบเฉพาะสูตรคันไปเลยสูตรแก้คันไปเลยว่ามีสมุนไพรชนิดไหนบ้างตัวหลักเลยก็จะใช้ใบหมี่นะครับแล้วก็ใช้ตัวขันทองพยาบาทและอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่พามาวันนี้ใครที่คันตามเนื้อตามตัวตามหนังศีรษะตามผิวหนังนะคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าตัวช่วยหลายคนจะตกใจมากเขาเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่หลายๆคนชอบเอาไปตักบาตรใส่บาตรทางภาคกลางนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าสมุนไพรตัวนี้คือต้นอะไรครับ คุณผู้ชมครับผมมาดูนะเพราะว่าช่วงนี้คือฝนมันเริ่มจะซาแล้วเรื่องของเรื่องนะครับเพราะว่ามันใกล้จะหมดฤดูฝนแล้วเนาะช่วงนี้ก็ช่วงปลายฝนแล้วนะครับเดือนสิงหาคมก็ปีนี้อาจจะมีฝนที่เขาเรียกว่าขยายช่วงเนาะเหมือนหน้าหนาวเนาะปีนี้หน้าหนาวก็ยังเมษาก็ยังหนาวนะครับแต่ปีนี้ผมคาดว่าฝนน่าจะยาวไปถึงตุลานะครับตุลาพฤศจิกาน่าจะยังมีฝนอยู่วันนี้ก็เลยพามาดูเพราะว่าสมุนไพรหลายตัวก็เริ่มจะโรยนะครับก็เลยขับรถเดามาว่าเอ๊ะสมุนไพรตัวนี้มันจะยังอยู่ไหมเพราะว่าเราจะมาเก็บเอารากของเขาสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือดอกเข้าพรรษานะครับดอกเข้าพรรษาสายพันธุ์เล็กนะครับจะมีตัวหนึ่งดอกเข้าพรรษาก็คือตัวนั้นที่เขาเอาไปตักบาตรนะครับตักบาตรดอกไม้ที่จังหวัดสระบุรีก็ตัวนั้นเป็นดอกเข้าพรรษาที่เป็นสายพันธุ์ดอกหงเหินนะอันนี้ก็เรียกว่าหงเหินหรือดอกเข้าพรรษาเหมือนกันนะครับเนี่ยมาดูตรงนี้อีกตรงนี้ก็สวยคุณผู้ชม ยังมีต้นสวยๆอยู่เยอะเลยนะครับ นี่เราจะเก็บเอาไปทำแชมพูนะครับ แชมพูแก้คันหนังศีรษะนะครับผม ตัวนี้ช่วยแก้คันได้เป็นอย่างดี แล้วคนนิยมมาก สบู่แก้คัน สบู่แก้คัน แชมพูแก้คันนะครับ เอาไปใช้ได้เลย หรือว่าถ้าเราไม่ได้เอาไปทำนะครับ สามารถเอาไปทุบทาได้เลยนะครับ ใครที่คันเนื้อตามตัว ไม่ว่าจะเป็นจากโรคผิวหนังต่างๆนะครับ หรือว่าอาการประดง หรือว่าอาการแพ้ภูมิแพ้ต่างๆนะใช้ได้หมดเลยนะครับ มาเรามาขุดให้ดูให้น้องไนท์ขุดให้ดูนะครับ พอดีผมไม่ได้เอาเสียมมานะครับ ปกติจะเอาเสียมติดรถไว้ตลอดนะครับ เอารถไปล้าง เสียมก็เลยโดนน้องๆเอาลงไปด้วยนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวขุดให้ดูก่อน เอาไม้ขุดให้ดู เพราะว่ารากเขาอยู่ไม่ลึกนะครับ อยู่ไม่ลึกปลูกได้ด้วยนะ ถ้าใครอยากได้ไปปลูกก็สามารถสอบถามมาได้เลย ว่าดอกเข้าพรรษาก็สักพักก็จะโรยแล้วนะครับ ก็จะออกดอกอีกทีนู่นเดือนพฤษภานะครับ ปีหน้านู่นนะครับ แต่ถ้าโรยนี้น่าจะเดือนตุลานี้น่าจะโรยหมดแล้วนะครับ น่าจะโรยหมดแล้ว ตุลาพฤศจิกา ตอนนี้เห็นดอกก็ไม่เยอะนะ ก็ยังเห็นต้นอยู่ แต่ต้นเราดูต้นเราก็รู้นะครับ ว่าเขากำลังจะโรยแล้วนะครับ ดูเริ่มเป็นด่างเป็นอะไรขึ้นแล้วนะครับแต่ผมให้ดูรากของเขานะคุณผู้ชมนะ รากเขาจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ กลิ่นหอมแบบหอมสมุนไพร กลิ่นหอมหอมแบบเย็นๆนะครับผม ดินแข็งนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ ว่าเสียมเราเอาลงจากรถเนาะ โอ้ติดรากมาไหมเนี่ย ติดมานิดนึงนะครับ มาดูต้นใหม่ก็ได้ข้างในเดี๋ยวเราจะมาขุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งทำสูตรแชมพูสั่งโรงงานผมนะครับทำแชมพูแก้คันนะครับ แชมพูแก้คันหนังศีรษะ แก้อาการคันนะครับ เพราะว่า อาการคันหนังศีรษะมันเป็นสาเหตุ ที่ทำให้คนเราแบบว่า นอนไม่หลับได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน อันนี้ก็ดอกของเขานะครับ โชคดีที่ยังเจอดอกนะ เวลาเราใช้ให้ใช้รากนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปทำแชมพูทำสบู่นะครับ ก็สามารถเอาไปล้างๆ แล้วก็ไปทุบทาบริเวณที่คันได้เลย นี่ไงรากของเขานะครับ รากต้นดอกเข้าพรรษาเนาะ นี่นะคุณผู้ชมนะ ถ้าใครคันตามเนื้อตามตัวเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปทำสบู่ทำแชมพูแก้คันขาย สามารถเอาไปสร้างรายได้ได้เลย สมุนไพรข้างทางที่เรามองข้ามกันนี่แหละ อาจเป็นเม็ดเงิน อาจเป็นรายได้ที่ช่วยให้เรามีรายได้เสริมนะครับ หรือว่าเป็นรายได้หลักก็ได้ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับดอกเข้าพรรษานะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้นะครับ ค่อยสอบถามมาอีกที หรือว่าอยากทดลองแชมพูนะครับ เดี๋ยวให้สูตรนี้เสร็จก่อน เป็นของสูตรของลูกค้านะครับ แล้วก็มีดอกเข้าพรรษานี่แหละเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ เป็นตัวหลักด้วย ก็ทดลองดูนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ทำแชมพูก็สามารถเอาไปทุบทาแก้คันได้เลย ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ